รถสวยๆ รถแพงๆ มันก็ต้องมีระบบขับขี่ที่นิ่มนวลนะฮะ และนี่ก็คือ john deere หกหนึ่งสองห้า เอ็ม ของพี่ต๋องซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะ ออปชั่นเต็มจริงๆสำหรับคันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบการสะเทือนของรถแทรกเตอร์ John Deere นะครับในระบบของ ที แอล เอส นะครับหรือว่า Triple Link Suspension นั่นเองนะครับ นี่คือคานหน้าที่มีระบบของ Triple Link Suspension นะครับ การทำงานก็ไม่ยากครับ มันจะมีโช้คอยู่ สอง กระบอกด้านซ้ายและด้านขวานะครับ โดยการยึดจับของคานหน้าครับจะมีตัวโซ่เป็นตัวคล้องอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวแกนกลาง ซึ่งเป็นเหล็กแท่งสีเหลืองตามคลิปนะครับ เป็นตัวพยุงไม่ให้ตัวคานหน้านั้นกระดิกไปไหนนะฮะ ถ้าทุกท่านเห็นตามคลิปนะครับ ตัวโช้คด้านหน้านะครับ จะมีการขยับเพื่อเป็นการผ่อนแรงซับแรงกระแทกที่เกิดจากการผ่านอุปสรรคไปยังที่ต่างๆของตัวรถแทรกเตอร์นะครับ นี่คือรถของพี่ตองครับ ตอนนี้แกหุ้มหมดแล้วนะครับสำหรับคันหน้า ที แอล เอส คันนี้นะฮะ ดูงานแกดิแกทำเองนะกับมือนะฮะทุกคนมันเหมือนกับมาจากโรงงานเลย งานพี่ต๋องเนียนโคตรๆอ่ะทุกคน แล้วดูก่อนทำทุกคนเป็นแบบนี้นะ สภาพอย่างนี้นะ แล้วมาดูหลังทำกัน งานอย่างเนียนอ่ะเหมือนออกมาจากโรงงานเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ด้านหลังยังมีโช้คอัพอยู่นะครับ ที่มีชื่อเรียกว่า เอช ซี เอส ครับหรือว่า Hydraulic Cab Suspension นั่นเองนะครับ นี่ก็คือระบบกันสะเทือนที่อยู่ของตัว cab ของรถแทรกเตอร์ John Deere นั่นเองครับ มีถังซับแล้วก็มีตัวโช้คซ้ายขวานะครับ เพื่อคอยซับแรงกระแทกให้กับตัวห้องผู้โดยสารที่ห้องขับขี่นั่นเองนะฮะ พอมันทำงานร่วมกันนะครับ ผมบอกเลยว่าขับขี่นิ่มนวลมากๆ เหมือนนั่งอยู่กับที่เลยทีเดียวนะฮะ ท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ John Deere นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางของไทยไทยแทรกเตอร์ได้ทุกช่องทาง หรือว่าจะเป็นช่องทางของ Tractor BOYz ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ John Deere สายใต้ต้องไทยไทยแทรกเตอร์นะครับ